สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาของ Windows 10 กันนะครับ การเปลี่ยนภาษาในที่นี้หมายถึงภาษาที่แสดงในเมนูของ Windows 10 นะครับเขาเรียกว่าเป็น display language นะครับ อย่างเช่น เปลี่ยนจาก display language ที่เป็นภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทย หรือสลับกันจากไทยเป็นอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าทำยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาใน Windows แล้วนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าตอนนี้เนี่ยภาษาที่มันแสดงขึ้นมาเนี่ยเป็นภาษาอะไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ไปดูตรงนี้ตรง Search เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นแสดงเป็นผลเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ก็คือตัว display language ของเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาอื่น เราต้องดูด้วยว่า Windows เราเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยน display language เป็นภาษาอื่นได้ไหมนะครับ อ่ะวิธีการนะครับก็คือถ้าใครรู้อยู่แล้วว่า Windows ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ก็ให้ดูง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็น Windows 10 Home Single Language นะครับ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนภาษาที่แสดงให้เป็นภาษาอื่นได้นะครับ อย่างบางคนเป็น Windows 10 Home Single Language ที่เป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะเป็นภาษาไทย มันจะไม่เป็นภาษาอื่นได้ มันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนได้ก็คือจะต้องลง Windows ใหม่แล้วก็เลือกภาษาตอนที่เราลงนั่นแหละนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Windows เวอร์ชันอื่นนะครับเดี๋ยวผมดูนะครับ ตอนนี้ผมเป็น Windows 10 Home ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Single Language นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ดูตรงนี้นะ เนี่ยตรง Windows Edition เนี่ย ตอนนี้มันเป็น Windows 10 Home นะครับอ่ะผมก็เข้าไปเปลี่ยนภาษานะครับ มันจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกก็เข้าไปกด Start นะครับ แล้วเข้าไปที่ Setting นะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ Time and Language นะครับ ไปที่เมนู Language นะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับว่า Windows Display Language ของผมเนี่ย มันจะโชว์เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับ แต่มันเนี่ยมันแอปให้ไม่ได้ มันไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ Windows ผมสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย ตอนนี้ผมจะพิมพ์ภาษาไทยอย่างเงี้ย มันพิมพ์ได้ เห็นไหมครับ แต่ว่ามันเปลี่ยน display language เป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับ อันดับแรกที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องไปดาวน์โหลดตัว language pack ภาษาไทยมาก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปที่กดภาษาไทยตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก option นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด จากนั้นก็รอให้มันดาวน์โหลด language pack ภาษาไทยมาให้ครบนะครับ โอเค ตอนนี้มันดาวน์โหลด Language Pack มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับไปนะครับ ดูตรง Windows Display Language นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีภาษาไทยให้เลือกแล้ว เราก็สามารถเลือกภาษาไทยได้นะครับสำหรับภาษาอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไปเลือกเพิ่มภาษาให้มันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันสามารถจะเลือกภาษาอื่นเข้ามาได้นะครับ พอเราเลือกภาษาเข้ามาได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาทำขั้นตอนเดิมก็คือเข้าไปดาวน์โหลด Language Pack ของภาษานั้นๆมาก่อนนะครับ มันถึงจะโผล่เข้ามาใน Windows Display Language ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองเปลี่ยน Display Language ให้เป็นภาษาไทยดูนะครับ มันก็จะบอกว่าถ้าเปลี่ยน Display Language ได้เป็นภาษาไทยเนี่ย เราจะต้อง sign out ออกมาก่อนนะ แล้วก็ sign in กลับเข้าไปใหม่นะครับ ผมก็โอเคนะครับ sign out ออกมา อ่ะทีนี้พอผมจะเริ่ม sign in เข้าไปใช้งานนะครับ อันดับแรกเลยที่ต้องระวังนะครับ ก็คือตอนนี้ภาษาของเราเนี่ยภาษาไทยเป็น display language ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้เซตอะไรเป็นอย่างอื่นนะครับ คีย์บอร์ดเราจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ตอนที่เราล็อกอินเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังว่ามันจะล็อกอินไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเราพิมพ์ไทยอยู่นะ เราต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้เป็น layout ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ password เข้าไป แบบนี้นะครับ ทีนี้สำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากจะให้มันโชว์ layout ภาษาอังกฤษของคีย์บอร์ดขึ้นมาเป็นตัวแรกเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปแก้เพิ่มเติมนิดนึงอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น display language ภาษาไทยละเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยภาษาตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยละนะครับ ตรงถังขยะก็กลายเป็นถังรีไซเคิลไปละนะครับ แล้วก็เวลาเรากด start มานะครับ เมนูต่างๆ ตอนนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ที่บอกไว้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เริ่มต้นเนี่ยมัน layout keyboard เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องไปตั้งเพิ่มนิดนึง ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเข้าไปที่เนี่ยครับเวลาและภาษานะครับ ไปที่ภาษานะครับ ตรงนี้ภาษาที่ต้องการเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันก็จะบอกแล้วแอปและเว็บไซต์จะปรากฏภาษาแรกในรายการแอปและเว็บไซต์ที่สนับสนุนเนี่ยนะครับ ก็คือหมายถึงว่ามันจะแสดงภาษาที่เรา list อยู่ในนี้นะครับ ตามลำดับขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมให้ภาษาไทยเป็นอันดับ 1 ใช่ไหมมันก็จะแสดง layout keyboard เป็นภาษาไทยก่อน ผมต้องการให้มันแสดง key out layout เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็ไปเลือก English นะครับ แล้วก็สลับให้มันไปอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ปิดไปอ่ะทีนี้ลอง sign out นะครับ แล้วก็ sign in กลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ย display language เนี่ยเป็นภาษาไทยอยู่นะ เดี๋ยวล็อกอินเข้าไปก็จะเห็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้คีย์บอร์ดเปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษอันแรกละนะครับ นะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ เมนูต่างๆก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับเนี่ยกด display กด setting เนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยละนะครับ แต่ว่า keyboard layout นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเป็นอันแรกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ มีอย่างเดียวเลยก็คือข้อแม้ก็คือถ้าเป็น Windows Home Single Language เนี่ยนะครับ มันจะได้แค่ภาษาเดียว มันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ยกเว้นเราจะลงใหม่นะ อย่างที่บอกนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูบน YouTube กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะมีต่อไปในอนาคต ขอบคุณมากครับ